สวัสดีครับผมเซลมินทอโต้นะ วันนี้ผมมากับรถหรูผู้บริหาร TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ จี สีสวยๆแบบนี้เลยสีบรอนซ์เงินพี่นะดูแลง่ายๆ เลขไมล์เป็นแค่ แปดหมื่น โลพี่นะนี่เลยมาดูรายละเอียดด้านหน้าเลยนะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ไฟ daytime ครบเลยพี่นะเซ็นเซอร์คู่หน้ามีให้นะนี่หน้า all new สวยๆกันไปเลยพี่นะล้อแม็กอลลอยนะครับผมนะขอบสิบ หกเลยนะคันนี้นะยางหนาๆแน่นๆนุ่มเลยนี่ดู นะดูซุ้มล้อสวยๆกันไปเลยนะพี่นะซุ้มล้อสวยๆกันไปเลยพี่เห็นไหมว่ารถหรูๆผู้บริหารแบบนี้นะ บอกเลยว่าร้านเลขไมล์เป็นแค่แปดหมื่นนะใครสนใจนะ จองได้รีบจองผมบอกก่อนเลยนะ จองได้รีบจอง คันนี้นะกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้กันด้วยนะครับ นะแล้วได้เป็นระบบตัว blind spot นะครับผมนะจะเป็นไฟแจ้งเตือนตรงนี้ทั้งซ้ายและขวาเลยพี่ เวลารถเข้า เวลารถเข้าใกล้เรานะทั้งซ้ายและขวานะ ไฟจะแจ้งเตือนที่ตรงกระจกด้านข้างเลยนะครับ แล้วยังได้เป็นในส่วนของกุญแจ smart keyless มาให้เป็นแบบว่าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยพี่ นะทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับนะแล้วก็กระจก safety ฟิล์มสวยๆนะฟิล์มเป็นเขียวใสนะพี่ ฟิล์มเป็นสีเขียวใสแบบนี้เลยนะครับผมนะโอ้โหฝนตกแบบนี้แล้วนะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานเซ็นทรัลล็อกมีให้นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนนี้ก็ปรับพับกระจกไฟฟ้าเลยนะเบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้ามีให้แบบนี้เลยสีดำธงสปอร์ตสวยๆเลยพี่ นี่นะพวงมาลัย multi ทั้งซ้ายและขวานะพวงมาลัย multi ทั้งซ้ายและขวาเลย นะปุ่ม engine start มีให้ แล้วก็ปุ่มการเลื่อนสไลด์นี่ระบบ stop start แล้วก็นี่เปิดท้ายรถ นี่ปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันนะก็กดตัวนี้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของนี่เลยเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูก่อนนะ นี่ในส่วนของตัวเลขไมล์นะครับผมนะ เลขไมล์แปดหมื่นนี่มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ทั้งซ้ายและขวากด โทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็นี่ มี cruise control ให้ดูเรือนไมล์แบบนี้ต้นแบบนี้นี่เลขไมล์เป็นแค่แปดหมื่นโลนะหน้าจอเรือนไมล์สวยๆแบบนี้ก็ไปเลยพี่ นะแล้วก็ได้เป็นวิทยุหน้าจอ touch screen นะครับผมนะแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้มี wireless charge ให้ดูเกียร์ใหม่ๆแบบนี้ไปเลย แล้วก็ นี่ครับ นะกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ให้ด้วยนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของความโครงสร้างกันบ้างนะ นี่เลยพี่น็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยพี่น็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้ก็ไปเลย นะแล้วดูเม็ดองเม็ดอาร์มีให้นะพี่นี่เม็ดองเม็ดอาร์มีให้แบบนี้เลย นะ เดิมจริงๆนะครับผมนะคันนี้เดิมมากๆนะ แต่เลขไมล์น้อยนะใครชอบใครสนใจนะ รีบมาจับรีบมาจองกันไปได้เลยนะพี่นะ รีบมาจับรีบมาจองไปได้เลยนะครับผมนะแต่ผมขอใส่นี้ก่อนนะครับแล้วมาดูตรงนี้กันต่อ เอาความเดิมนะนี่เห็นไหมดูน็อตเดิมโรงงานเลยพี่นะไม่มีขยับไม่มีร่องรอยการไขน็อตเลยพี่ นะบอกแล้วว่าเดิมจริงๆคันนี้นะเดิมจริงๆนะผมเปิดฝาโปรงทิ้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อนะเดี๋ยววนรอบคันก่อน แล้วห้องโดยสารด้านหลังขวานี่พี่เป็นแบบนี้เลยนะ สวยๆกันไปเลยนะเรามีม่านบังแดดทั้งขวาและซ้ายให้ด้วยนะขึ้นปรับขึ้นลงได้แบบนี้เลย นะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างเดิมๆแบบนี้กันไปเลยนะครับเม็ดอาร์เดิมมีให้ นะใครหาอยู่ นะรีบมาเลยนะม่านบังแดดหลังก็เป็นไฟฟ้าให้ด้วยนะม่านบังแดดหลังเป็นไฟฟ้าให้ด้วย <coughs> แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับผมนะคอนโซลกลางก็จะเป็นแบบว่า แอร์ให้สองช่อง มีที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะมีเสียบ ยู เอส บี ให้ นะครับแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อหลังขวาก็ นี่ใหม่ๆแบบนี้ก็ไปเลยพี่ใหม่ๆแบบนี้ก็ไปเลย นะบอกเลยว่าใครได้ไปคันนี้ไปนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะยางดันหลอบนะดิสเบรกหน้าหลังแบบนี้ แล้วดูเหลี่ยมคมสันโดยรวม นะดูเหลี่ยมคมสันโดยรวมพี่ไม่มีรอยจุบหรือรอยบุ๋ให้เห็นเลยพี่ นะแล้วด้านหลังนะครับผมนะได้เป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดนะแล้วยังมาพร้อมกับตัว กล้องมองหลัง built-in จากโรงงานมาให้นะ นี่กล้องมองหลัง built-in จากโรงงานให้แบบนี้เลยพี่ นะแล้วก็ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลัง กว้างขวางแบบนี้เลยไม่ว่าพี่จะเก็บเอกสารหรือกระเป๋าเดินทางนะครับรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกการเดินทางแน่นอน นะแล้วก็มาชมในส่วนของ นี่ ที่เก็บยางอะไหล่นะครับ ผมนะดูนี่โหความเดิมหมดเลย ดูความเดิมหมดเลยพี่ นะดูความเดิมหมดเลยนี่ ยางอะไหล่ แม่แรงเครื่องมือครบครบเลยพี่นะครับนะยางแนวโรงงานอยู่แบบนี้เลย แล้วดูด้านในกันมั่งนะครับ นี่เห็นไหม โอ้โหเดิมจริงเดิมจังนะต้องบอกเลยว่าเดิมจริงเดิมจังเลย นะคันนี้นะ แล้วดูในส่วนของนี่ฝาท้าย นี่ฝาท้ายไม่เคยแกะเลยพี่ฝาท้ายไม่เคยแกะเลย นะให้ดูทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลย เป็นไงกันบ้างครับวันนี้กับ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ G สวยๆเลยนะดูเหลี่ยมคมสันโดยรวมด้านซ้ายกันต่อ นี่ครับผมนะเหลี่ยมคมสันโดยรวมแบบนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อหลังซ้ายเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ เดิมจริงเดิมจังนะครับผมนะเดิมจริงเดิมจังเลยนะโช้คไม่มีแตกบอกแล้วว่าโช้คไม่มีแตกเลยรถเดิมๆสวยๆแบบนี้ นี่มีไฟที่ประตูให้แบบนี้เลยนะและยางขอบประตูบอกแล้วไม่มีฉีกขาด นะไม่ฉีกขาดดูแลดีมากรถ นะแล้วก็นี่ เป็นไงครับไม่นงไม่น้าเรียงแถวให้แบบนี้เลยนะไม่นงไม่น้าเรียงแถวให้แบบนี้เลย นะมาชมในส่วนนี้กันต่อ นี่ครับ เป็นไงดูฝั่งคนนั่งข้างซ้ายนะเบาะเบาะครับไฟฟ้านี่ปีสิบเก้า ตรงรุ่นนะพี่ปีสิบเก้าตรงรุ่นเลยนะครับผมนะมองพงมอกมีให้นี่น็อตเดิมโรงงานหมดเลย นะแล้วมาดูในส่วนของนี้กันต่อ เป็นไงครับโครงสร้างเดิมๆเต็มเลยพี่โครงสร้างเดิมแจ่มเลย นะ ตรงประตูไม่มีรอยซี่หรือรอยแตกรอยงานเลยนะครับผมนะยางขอบประตูมันที่อยู่ครบแบบนี้ไปเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวถอยหลังรถก่อนนะพอดีฝนมันตกนะครับพี่มาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องนะพอดีขยับ ขยับหลบฝนนะครับ นี่ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลย นะครับรถสวยๆโครงสร้างดีๆเครื่องเกียร์ดีๆแบบนี้เรารับประกันเครื่องเกียร์หลังการขายด้วยนะ คันนี้เงินเดือนอยู่ที่สองหมื่นสองพันบาทนะฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย นะครับแล้วดูนี่ ห้องเครื่องเม็ดองเม็ดอาร์ดีๆแบบนี้น็อตเดิมๆโรงงานเลยพี่ น็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้ก็ไปเลยพี่เห็นไหม น็อตไม่มีขยับนะเลขไมล์แปดหมื่นผมต้องย้ำแบบนี้ว่าเลขไมล์แปดหมื่นแบบนี้คันนี้หายากมากๆพี่ คันนี้หายากมากๆนะโช้คฝาโปร่งแล้วก็ยังใช้งานได้ดีนี่ดูความเดิม โครงสร้างโคตรดีบอกเลยว่าโครงสร้างโคตรดีพี่แผ่นกันความร้อนไม่ให้แบบนี้ดูติ๊กเกอร์ เป็นไงพี่ได้รถดีๆแต่แบบนี้พี่ รีบเลยนะใครสนใจนะราคานี้เลยพี่หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทพี่ นะผ่อนเพียงแค่ หมื่นสองพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะผมจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับพี่เนี่ยเอาไปได้โทรเบอร์ศูนย์แปดหกสามสี่เจ็ดห้าสามสี่หนึ่งนะพี่นะผมเซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะไม่ว่าพี่ซื้อสดจัดไฟแนนซ์มาคุยกันพี่ นะผมพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดีครับ